ก็ยังเต้นอยู่ <laughs> สวัสดีครับ มื้อนี้เนาะครับ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดก้อยกุ้งโคโยตี้เด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้กุ้งโคโยตี้ กุ้งสดๆ นะครับนี่พี่น้องเอ้ย เต้นดงๆ เลยครับมื้อนี้ เอานี่นะครับ เฮาเฮ็ดปรุงเป็นน้ำเครื่องก่อนเนาะครับเนาะ ขั้นแรกเฮาก็ใส่นี่เข้าไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือลงไปเลยนะครับ ตัวนี้ใส่เกลือลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือ ใส่ผงชูรสเนาะครับ ผงชูรสใส่ลงไปเลย ชูรสแล้วก็น้ำปลาเด้อพี่น้องเนาะ น้ำปลาใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็พริกผงนะครับ พริกผง มักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ข้าวคั่วนะครับ เอา แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกนะครับ น้ำปลาแดกนัวคักเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ผมสิใส่บักนาวนะครับ แล้วก็บีบบักนาวใส่เนาะพี่น้องเนาะ บักนาวสดๆ หาบักกวากบ่ได้ครับมื้อเช้า เอาละครับ เดี๋ยวแล้วก็สิใส่กุ้งลงไปแล้วพี่น้องเนาะ เนื้อกุ้งสดๆ เลย เดี๋ยวแบบสูตร นี่พี่น้อง ที่มาของกุ้งเต้นนะพี่น้องเนาะ ผักนะครับ ผักก็สิมีต้นหอม ผักชีนะครับ สะระแหน่ ใบมะกรูด ผักแพวเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้ใส่ผักแพวนะครับ เอาไปเบิ่ง เอาละครับ ตัวนี้เฮาเขย่าไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ สามตำ สามตำพี่น้อง เฮ้ย ไม่ได้เข้ากันเนาะ เอา เอา สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ นี่นะครับ เออ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนเนาะครับ มาพบมาพ้อกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ บรรยากาศเช้าๆ เนาะพี่น้อง พอดีมื้อเช้าไปใส่ เขาเอิ้นอิหยังก่อน ใส่ไปดักกุ้งมาเนาะพี่น้อง ได้กุ้งสดๆ มาเลยพี่น้อง <laughs> เต้นดงๆ เลยพี่น้องเนี่ย บ่ทันได้ตายเลยครับเนี่ย เต้น พอดีก้อยให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้เนาะ กับกินกับผัก มีผักสะเดาด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้ มีผักแพวด้วยพี่น้องเนาะ ของถืกกันเนาะพี่น้อง ก็มีสลัดนำหน่อยหนึ่งเนาะครับ แล้วมีผักแตง มีผักชี มีสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆ กันพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศของพี่น้องยังเต้นดงๆ อยู่ นี่แหละครับ เพิ่นว่ากุ้งโคโยตี้เนาะ อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ กันครับ สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเอาหลาย ขออนุญาตนะครับพี่น้องเด้อ น้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสียพี่น้องมา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็เอาละครับพี่น้อง ก่อนที่แซ่บก็ขอขอบคุณพี่น้องอีกเนาะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เลยครับ ที่เข้ามากดติดตามช่องทางเพจจ่าชาติทุ่งนาพาแซ่บเนาะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่มาอวยพรวันเกิด ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญในพี่น้องเด้อ พบพ้อแต่สิ่งดีนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมา แซ่บๆ เหมือนกันครับบัดนี้ บ่หลายเด้อเพิ่นสิด่า <laughs> ตัวบ่ทันได้เซาเต้นก็มีเด้อครับพี่น้อง นี่ โอ้โห คือมีฮอดเสียกหน่อยเนาะ <laughs> เบิ่ง ขายังเดียวๆ พี่น้อง โอ้ย หลุดแล้ว ไก่ทางหลังมันไก่ผมเลยพี่น้องเนาะ ไก่อ้ายเพิ่น แต่เพิ่นว่าเพิ่นมีอยู่ เพิ่นมีแบ่งอยู่นะ สะเดาก็ได้การ ขมอำลำ เจอบักโดดนะพี่น้อง ก็เดี๋ยวมาดึกกันทางหลังเลยเนาะ ใส่กันตึมๆ พี่น้องข้างหลัง ส่วนหาได้สดพี่น้อง มันหยมยาก ก็เลยเนี่ย สะเดาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกระเทียมพี่น้อง ต้องสิไต่เลยพี่น้อง <laughs> เพลงบ่มาบ่ เซาเต้นแล้ว น้อย ลูกน้องก็มาเฝ้า กุ้งมีตัวใสพี่น้อง สดๆ เลย พี่น้องเคยบ่ กินอะไรแล้ว หนวดเพิ่นนี่สิมักแทงเลยพี่น้อง มันต้องคุยนะพี่น้องเนาะ ก็ยังเต้นอยู่ สดๆ เลย เออ ช่วยดื้ออีก ขาเดียวๆ พี่น้อง สดๆ เลย สดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว สะเดาบ้านเฮา กุ้งประมาณครึ่งโลพี่น้อง เอาสูตรห่อกันนะ ห่อเมี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เนี่ย นี่ ใส่สูตรแนว นี่พี่น้องเอ้ย ได้การขนาด สะเดาก็จะเป็นหวานแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ทอดดิบไป เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ดีดเข้าตาซะเนาะ อันนี้ หัวกันนะ ใส่ โอ้ อิ่มแล้วครับพี่น้อง สุดยอดครับเมนูเนี่ย บ่ได้กินโดนแล้วนะครับ ก็เป็นกุ้งสดๆ นะพี่น้องเนี่ย เพิ่นโอ้เต้นอยู่เนี่ย กุ้งสดแฮงพี่น้อง คันกุ้งสดในตัวใสๆ อย่างนี้นะครับ คันขาวๆ ขุ่นๆ มันก็สิบ่ใสนะพี่น้อง มันบ่ค่อยสดนะครับ แต่มื้อนี้ได้มาเนี่ยมีแต่กุ้งสดๆ นะครับ เพิ่นไปยามมาแต่เช้าแล้วนะครับ ไปสั่งนำเพิ่นไว้เนาะพี่น้อง เพิ่นขายกิโลละ 400 พี่น้อง ก็ไปสั่งนำเพิ่นครึ่งโลนะครับเนาะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ จ่าชาติทุ่งกุลาเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาให้กำลังใจกันตลอด ครับ คันมีการปรับปรุงหยังก็คอมเมนต์ ซอยคอมเมนต์เป็นกระจกส่องให้จ่าชาติทุ่งกุลาแหน่เด้อพี่น้องเด้อ การกระทำใดวาจาใดที่บ่สุภาพ จ่าชาติทุ่งกุลาก็สิขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ครับ ก็สิใกล้ปีใหม่แล้วก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับพี่น้องเด้อ โรคภัยไข้เจ็บก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพ มาตรการป้องกันเจ้าของพี่น้อง ฮักเจ้าของหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์นะครับเนาะ จ่าชาติทุ่งกุลาสิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ กับบรรยากาศเมนูบ้านๆ แบบกินกับข้าวเช้านะพี่น้องเนาะ จ่าชาติทุ่งกุลาสิจากลาพี่น้องไปส่ำนี้ สวัสดีครับ